Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. Sit down. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทั้งนักเรียนต้นทางและก็นักเรียนปลายทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนในหัวข้อเรื่อง achievers นะคะ ก็คือเราเรียนเกี่ยวกับบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนักเรียนได้อ่านเรื่องของใครไปคะ อ่านเรื่องอ่าเรื่องของ สอนราม อาจาพนมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจาพนมครูถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยได้แง่คิดอะไรเกี่ยวกับจาพนมบ้าง มีคำตอบหรือยังคะ Have you got the answer about จาพนมยีรัมได้ไหมพอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะอ่า if you can't uh, if you can't say in English, you can say in Thai พูดเป็นภาษาไทยได้ว่าเรามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเขาโอเคไหมคะอ่า who will be first ใครคนแรกเอ่ย ใครจะพูดเป็นคนแรกเอ่ย อ่ะไม่เป็นไรคนแรกนี่วันนี้แข่งกีฬาสีชนะหมดแน่นอน เอาละเริ่มต้นอ่านนักเรียนก่อนนะคะ you first นักเรียนคนแรกนะคะ เอาละพูดเลยค่ะพูดเลยเดี๋ยวครูเอาไมค์ให้
ถึงแม้เขาจะเป็นคนบ้านนอก
อ่าอ่ะเอาใหม่ one more time please.
แบบว่าถึงแม้เขาจะเป็นคนบ้านนอกค่ะแต่ว่าเขาก็ เก่งอะค่ะ
เขาก็เก่งเราได้แง่คิดจากเขาว่ายังไงคะได้แง่คิดในกรณีที่แบบว่าเป็น ประโยชน์กับเราอย่างเงี้ย
แบบว่าคนเรามันไม่ได้แบ่งกันตรงที่ว่าอยู่ อืมในชนบทหรือว่าในเมืองอะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะ
เรามีทางสู้เหมือนกัน
ก็คือสามารถมีโอกาสได้เหมือนเหมือนกันอ่าโอเค good. And how about your idea?
เขามีความรักวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เผยแพร่มวยไทยไปสู่ต่างชาติอะค่ะ
อ่ามีความ อ่าใช่ยกตัวอย่างที่ที่เราที่ที่บอกว่าเขารักวัฒนธรรมไทยเพราะว่าอะไรคะ จริงๆแล้วเขาชื่นชอบใครคะ ชื่นชอบใครจำได้ไหม
แจ็คกี้ชาน
แจ็คกี้ชานชื่นชอบชื่นชอบแจ็คกี้ชานเนี่ยเขาถนัดเรื่องอะไรคะถนัดเรื่อง
การต่อสู้
การต่อสู้แบบไหนแบบ แบบไหนคะที่ชื่อว่าอะไรคะพอจำได้ไหม เอ่อ กังฟูนะคะกังฟูแต่ว่าของจ่าพนมเนี่ยฝึกเรื่องอะไรคะฝึก
มวยไทย
มวยไทยมามวยไทยอ่า and how about you?
คือเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพยายาม แล้วก็อดทนแม้ว่าบ้านจะอยู่แถบชายแดน
อ่า
ก็มีความพยายาม ที่จะหลบหลีกได้เก่งค่ะ
เก่งอ่า and how about you?
มีมีมีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็แบบ เขามีประสบการณ์แล้วก็สามารถไป แบบ
ไปไปแบบว่าไปแบบว่าอ่าอ่าเรียบเรียงใหม่เรียบเรียงใหม่ แบบแบบเรียงไงเอ่ย
มี มีความสามารถแล้วก็พัฒนาไป
อ๋อเขาคือเขาสามารถพัฒนาความสามารถของเขาให้ไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะโอเค
ไป ประสบความสำเร็จค่ะ
thanks for your answer เห็นไหมคะ นี่คือบุคคลคนหนึ่งที่ที่ถือว่าเป็น one of a lot of achievers นะคะหนึ่งในหลาย ๆ คนเลยที่เขาประสบความสำเร็จเราดูเป็นตัวอย่างไว้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคราวที่แล้วครูบอกว่าเดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของจาพนมใช่ไหมคะที่นักเรียนอ่านมานักเรียนคิดว่านักเรียนเข้าใจได้ถูกต้องประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์น้อยไปประเมินตัวเองต่ำไปหน่อยหนึ่งนักเรียนประเมินตัวเองได้ นักเรียนที่นักเรียนพูดมาเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่นักเรียนแปลได้ถูกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จาพนมเนี่ย เขามีเรื่องราวแล้วแปลได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะะเราลองมาดูประวัติของเขา